ทุกคน โอ้โห รอบนี้คูณสี่ อะไรต่ออีกคูณห้า free spin ครั้งสุดท้ายนะทุกคน คูณหกไปเลยจ้ะ โอ้โห เสียดายเคแถวสองไม่เข้า แต่ว่าเราก็ได้รางวัลก้อนโตมานะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Lucky Piggy หมูนำโชคนั่นเองจ้า วันนี้ไหนเราจะมาดูซิว่าฟีเจอร์การแจกหรือการแตกของน้องมันจะ ปังมันจะเลิศแค่ไหนนะทุกคน เออ วันนี้เราก็นำทุนมาอยู่ที่ห้าร้อยนะคะทุกคน อ่าเราไป bet เท่าไหร่ดีวันนี้สักสัก bet ยี่สิบไหมทุกคนวันนี้ เออวันไป bet ยี่สิบดีกว่าทุกคน เออ เดี๋ยวเราหมุนมือเลยวันนี้ หมุนมือลองดูก่อนเนาะลอง test ดูก่อนว่ามันจะแตกไหมเนาะทุกคน เออ อือหือค้อนแดงมาแล้วทุกคนค้อนแดงนี่คือกลายเป็นน้องจะกลายเป็น scatter นะทุกคนถ้าครบสี่ตัวนี่ไงทุกคน มาไหมทุกคนทุกคนว่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน scatter มาเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เออ ก่อนเข้า scatter เราก็ มีแบบ แจกนิดๆหน่อยๆก่อนเข้า scatter ด้วยเนาะเออ ดีเวอร์เนาะทุกคน แปดหมุนกะแปดการหมุนฟรีนะทุกคน เออ ไม้แรกยังยังไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะทุกคนยังไม่ค่อยไหล ไปเรื่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปไม่รีบนะวันนี้ไม่รีบ เออ ค่อยๆไปตอนนี้เหลืออีกห้าหมุนแล้วก็อยู่ที่คูณสี่นะทุกคน เออ ยังไงไปต่อไหมโอ้โหเสียดายเคไม่เข้าแถวสองนะทุกคน โอ้โห ไปต่อจ้า หมุนสุดท้ายว่ายังไง อืมหมุนสุดท้ายไม่แจกแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้รางวัลรวมมาสองร้อยแปดสิบนะทุกคน อ่ะ เราแบบลองหมุน auto สักสิบหมุนสิลองดูสิว่าจะยังไง เออ หมุน auto ครั้งแรกก็คือยังไง อู A มาแน่ๆที่แน่ๆ A มาแล้วทุกคน A มาแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น scatter ด้วยนะทุกคน เออ scatter จะเข้าไหมรอบนี้ ยังไง scatter เข้าไปที่เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห หมุน auto สิบรอบครั้งแรกก็มาเลยทุกคน แปดการหมุนฟรีต่อเลยจ้า ตอนนี้ เออ ยังไง แปดการหมุนฟรีนี่ก็คือแบบ อืม scatter เข้าดีมากเลยทุกคน แต่ว่าแรกๆก็ยังเงียบอยู่นะทุกคน ตอนนี้เราก็เหลือ สี่หมุนกับตัวคูณสองนะทุกคน เออ มาค่อยๆมา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะทุกคน เออ ยังเงียบอยู่นะทุกคน อืม มาแล้วจะคูณสามไปเลยทุกคน อืม เต็มแถวนะทุกคนคูณสี่ เออ ตอนนี้ก็เหลือการหมุนฟรีครั้งสุดท้ายว่ายังไง โอ้โห หมุนฟรีครั้งสุดท้ายก็ไม่แตกไม่เป็นไรได้รางวัลรวมมา สองร้อยเก้าสิบสาม นะทุกคน เออ ไปต่อหมุน auto ของเราก็มีเหลืออีกเจ็ด auto นะทุกคน เออ ยังไง อีกห้ายังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ แต่ว่าพูดถึงนะการหมุนแบบการแจก feature free spin อะไรของเขาอ่ะ มันเลิศนะทุกคน คือแบบมันเป็นวายได้ด้วยอ่ะทุกคน เออ ชอบมากเลย มันเป็นวาย มัน มันเชื่อมมันทำให้แบบมีโอกาสแตกเยอะดิ หมุนฟรีครั้งสุดท้ายอย่าบอกนะว่า free spin เข้า อุ้ยไม่ใช่สิ หมุน auto ขอโทษ ขออภัยด้วยค่ะทุกท่าน เออ หมุน auto ครั้งสุดท้าย free spin เข้านะทุกคน แล้วก็แบบไหลกันไปยาวๆเลยนะ ก่อนเข้า free game อ่ะทุกคน เออ ยังไงทุกคน free game รอบนี้อีกแปดการหมุนฟรีนะทุกคน เออ ไหลเรื่อยๆเลยเนาะ โอ้โห มาเต็มเลย แต่ว่ายังไม่มีตัวคูณเมื่อกี้ โอ้โห เหลืออีกสี่หมุนนะคะทุกคน โอ้ เพชรเข้าทุกคน เพชรเข้าแล้วก็คูณสอง อ่า แบงค์เข้า คูณสาม เออ เหลืออีกการหมุนฟรีสามรอบทุกคน เออ คูณสี่ไปเลย โอ้โห เสียดายอ่ะ เสียดายระฆังไม่เข้าเนาะ ไม่งั้นก็เพชรแถวแรกเนาะ เอ้ย หมุนฟรีสุดท้ายว่ายังไง เอ้ย หมุนฟรีครั้งสุดท้ายคูณห้าจ้า เออ ยังไง อือหือ ก็ปังอยู่นะทุกคน แปด แปดหมุนฟรีรอบนี้ก็ได้รางวัลรวมมาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะทุกคน เออ เราจะไปต่อหรือเราจะพอกันดีทุกคน เอาไปต่อดีกว่าทุกคน เออ อ่ะ เงียบอยู่ยังนิ่งอยู่พอดี free spin เข้ารัวเกินเมื่อกี้ อ่ะ รอบนี้จะเข้าอีกไหมทุกคน ค้อนแดงมาสามแล้วนะทุกคน ยังไงเข้าไหม เข้าไหม เข้าเรียบร้อยทุกคน โอ้โห ทุกคน มันจะปังเกินไปไหมอ่ะ แบบเข้าแบบถี่ๆมากเลยอ่ะ free spin ก็คือแบบ โอ้โห ไม่ได้ซื้อ ไม่มีการซื้อ free spin หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะทุกคน นี่คือ free spin เข้าเองนะทุกคน เออ หมุนแรกหมุนสองยังเงียบอยู่นะทุกคน หมุนสามก็ยังเงียบอยู่นะ โอ้โห หรือว่าเข้าถี่เกินไปก็เลยเขาจะไม่แจกแล้วหรือเปล่าทุกคน ตอนนี้เราก็เหลือหมุนฟรีอีกสองหมุนอาจจะได้มาและได้นิดๆหน่อยๆนะทุกคน เออ อีกรอบนึง อีกรอบนึงกับการคูณสี่นะทุกคน เออ ยังไงทุกคน โอ้โห รอบนี้คูณสี่ อะไรต่ออีกคูณห้า free spin ครั้งสุดท้ายนะทุกคน คูณหกไปเลยจ้ะ โอ้โห เสียดายเชแถวสองไม่เข้า แต่ว่าเราก็ได้รางวัลก้อนโตมานะทุกคน สี่ร้อย ทุกคน เออ มันปังนะเนี่ย มันปังอยู่เด้อทุกคน โอ้โห การหมุนฟรีรางวัลรวม สี่ร้อยสามสิบเก้า นะ เออ มันก็ได้มาพอดีพอควรอยู่นะทุกคน เออ มันก็ไม่เวอร์เกินเนาะ เออ แต่แบบน้องเอาทุนเข้ามา ห้าร้อย ตอนนี้ก็คือไปที่ สองพัน หลัก สองพัน แล้วเนาะ น้องว่าวันนี้น้องขอพอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราได้กำไรแล้วทุกคนได้กำไรแล้วถอนเถอะเนาะ เออ แล้วก็ถ้าใครสนใจเล่นเกมแตกๆปังๆแบบน้อง สามารถกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่น้องปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน ยังไงวันนี้น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ